สวัสดีค่ะ พบกับ Marine Tarot อีกแล้วค่ะ วันนี้เราจะมาทำนายกันเกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นี้ค่ะ ชาวราศีมีนก็คือท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 20 กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ 20 มีนาคมนะคะ ค่ะ การทำนายนะคะ เราจะแบ่งการทำนายเกี่ยวกับเรื่องการงานออกเป็นการทำนาย เกี่ยวกับเรื่องการงานของคนที่ทำงานประจำนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ แล้วก็เป็นคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าการงานนะคะของคนที่ทำงานประจำนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ชาวราศีมีนจะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ คนที่ทำงานประจำเดือนนี้ได้ไพ่9ดาบนะคะ ไพ่ The Hermit นะคะ แล้วก็ไพ่10ถ้วยค่ะ เดือนนี้นะคะ คนที่ทำงานประจำนะคะ คุณอาจจะเริ่มต้นด้วยความรู้สึกเหมือนกลุ้มใจนะคะ มีบางเรื่องบางงานบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกกลุ้มใจนะคะ แต่ว่า คุณไม่ค่อยแสดงออกหรอกค่ะนะคะ คุณกลุ้มใจคุณก็กลุ้มของคุณอยู่คนเดียวแหละเนาะ ชาวราศีมีนคุณค่อนข้างที่จะเก็บความรู้สึกนะคะ เพราะว่าเหมือนว่าคุณน่ะมีประสบการณ์นะคะ การทำงานมานะคะ คุณเครียดของคุณอยู่ข้างในน่ะในความรู้สึก แต่ว่าการแสดงออกของคุณน่ะนิ่งมาก แล้วก็คุณค่อนข้างใช้สตินะคะ มีสติในการทำงานนะคะ คุณใช้วิธีแก้ปัญหาด้วยความเหมือนว่า เอาประสบการณ์ ความใจเย็นตรงนี้มาใช้นะคะ ซึ่งก็ได้ผลดีด้วยเนาะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วนะ ชาวราศีมีน ในเดือนกุมภาพันธ์ 2564 นะคะ เป็นช่วงเวลาที่ ถึงแม้คุณจะกลุ้มใจแต่คุณสามารถที่จะแก้ปัญหาผ่านพ้นไปได้นะคะ ก็ กำลังใจของคุณนะคะ น่าจะมาจากครอบครัวนี่แหละเนาะ สู้เพื่อครอบครัวนะคะ ชาวราศีมีนค่ะ ท่านที่กลุ้มใจก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ สติตรงนี้เนี่ยช่วยคุณได้มากๆเลยนะคะ จบคำทำนายนะคะสำหรับคนที่ ทำงานประจำเดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระฟรีแลนซ์นะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่4เหรียญค่ะ ได้ไพ่5ถ้วยค่ะ แล้วก็ไพ่เด็กถือไม้เท้าค่ะ ชาวราศีมีนนะคะที่ทำธุรกิจส่วนตัวหรือว่าอาชีพอิสระนะคะ เดือนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนว่า ไม่ค่อยอยากจะลงทุนอะไรนะคะ คุณก็จะกอดเงินของคุณไว้นะคะ หรือว่ารักษาลูกค้าเดิมเอาไว้ให้ดีนะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณไม่มั่นใจนะคะ คุณก็เลย เหมือนเลือกที่จะเก็บเอาไว้ก่อนนะคะ ยังไม่ลงทุนเพิ่มแต่งานใหม่มีไหมมีนะคะ คุณมีการเริ่มงานใหม่ๆนะคะ แต่ว่าไม่เยอะนะคะ เป็นงานที่คุณเองเหมือนค่อยๆเริ่ม ค่อยๆทำ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณยังไม่ได้แบบเหมือนลงไปทุ่มมาก เพราะว่าเป็นงานที่คุณเองก็ยังไม่รู้สึกว่า เหมือนคุณก็ไม่มั่นใจอะว่าคุณจะทำได้ดีแค่ไหนนะคะ แล้วก็ เหมือนบางท่านนะคะ มีความรู้สึก เหมือนเสียดายนะคะ คิดถึงคิดวนเวียนเกี่ยวกับเรื่องอดีตนะคะ เกี่ยวกับการตัดสินใจที่อาจจะเคยตัดสินใจผิดพลาดมานะคะ บางสิ่งบางอย่างนะคะ ไม่ต้องไปเสียใจนะคะ เพราะว่า คุณได้เริ่มต้นแล้วอะค่ะ เดือนนี้เนาะ ชาวราศีมีน คุณได้เริ่มต้นแล้วนะคะ ถึงอาจจะยังไม่ได้เห็นผลมากนะคะ แต่ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีนะคะ ค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับคนที่เริ่มต้นทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าคนที่ยังรู้สึกว่าเสียใจนะคะ ขอให้ผ่านจุดตรงนี้ไปนะคะ ไม่ควรเอาเรื่องในอดีตมาคิดนะคะ ให้ก้าวไปข้างหน้านะคะ มองไปข้างหน้าค่ะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ หรือว่าทำอาชีพอิสระ เดี๋ยวเรามาดูคนที่ว่างงานนะคะ เดือนนี้เป็นอย่างไรนะคะ คุณได้ไพ่ The Tower ค่ะ 7ไม้เท้าค่ะ แล้วก็มี9ไม้เท้านะคะ คนที่ว่างงานเดือนนี้นะ รู้สึกว่า เดือนนี้สิ่งที่คุณจะได้รับฟังข่าวที่คุณรอคอย ไม่ค่อยดีนะคะ เป็นข่าวที่แบบว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ เป็นข่าวที่ทำให้คุณแบบเหมือนรู้สึก มันไม่โอเคเลยอะกับความรู้สึกนะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ชาวราศีมีนคุณยังต่อสู้อยู่นะ ถึงคุณจะรู้สึกว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไม่มั่นคงนะคะ มันค่อนข้างที่จะอยู่แบบ ลำบากเหมือนกันนะ แบบ มันไม่ค่อยมั่นใจอะไรแล้วแหละ เพราะว่าสิ่งที่ได้รับฟังมาก็ทำให้คุณช็อกไปแล้วหนึ่งอย่างเนาะ แต่ว่าคุณสู้ไหวนะคะ ถึงจะเหนื่อยหน่อยเนาะ แต่ชาวราศีมีนเป็นนักสู้อยู่แล้วนะคะ ค่ะ เนี่ยค่ะ เพราะท้ายที่สุดแล้วนะคะ คุณก็น่าจะประสบความสำเร็จแต่ก็ค่อนข้างเหนื่อยนะคะ ได้มาด้วยความยากลำบาก ได้มาจากการต่อสู้ของคุณนะคะ ยังไม่มีเกณฑ์สำหรับการเริ่มต้นใหม่นะคะ เป็นการรักษาสถานภาพที่เป็นอยู่นะคะ ค่ะ จบคำทำนายสำหรับคนที่ว่างงานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการเงินกันต่อนะคะ เดือนนี้จะเป็นอย่างไรนะคะ ค่ะ ได้ไพ่1เหรียญค่ะ ไพ่อัศวินถือไม้เท้านะคะ ไพ่9ถ้วยค่ะ มีไพ่1เหรียญขึ้นมานะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจได้รับเงินแบบไม่คาดฝันนะคะ ใครที่ เสี่ยงดวงก็มีโอกาสนะคะ มีโอกาส ที่จะได้รับเงินตรงนี้มานะคะ มีโอกาสได้เงิน ก้อนใหญ่นะคะ มีโชคลาภเข้ามาแบบไม่คาดฝันค่ะ ค่ะ แต่พอไพ่ออกอย่างนี้ก็ไม่ใช่ว่าไปทุ่มเทเสี่ยงสมดเนาะ ก็คือพอประมาณนะคะ ค่ะ แล้วก็ เดือนนี้นะคะ เหมือนคุณจะแบบว่ามีเงินเข้ามาจากการที่คุณ สู้นะคะ สู้งานด้วยแหละนะ คุณค่อนข้างที่จะเหมือนแบบมีพลังนะคะ ลุกขึ้นมาทำอะไรตรงนี้อะไรเนาะ แล้วก็โชคก็ค่อนข้างที่จะเข้าข้างคุณด้วย แต่ระวังนะคะ มีไพ่9ถ้วยมาด้วยนะคะ มีคนค่อนข้างที่จะเจ้าเล่ห์นะ เข้ามาเกี่ยวข้องกับการเงินของคุณนะคะ หรือว่าถ้าคุณทำธุรกิจทำอะไรกับ ใครนะ ก็ดูดีๆค่ะ นะคะ ค่ะ แต่ว่าเดือนนี้มีเงินเข้ามาแน่นอนนะคะ ชาวราศีมีนนะคะ มีเงินที่เป็นโชคลาภนะคะ หรือว่าเป็นเงินที่คุณไม่คาดฝันเนี่ย มีเข้ามาแน่นอนนะคะ ค่ะ จบคำทำนายนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการงานการเงินของชาวราศีมีนนะคะ ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Marine Tarot ด้วย เดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ